ชิ้นบักใหญ่เลยจ้ะ มุกดา จัดการจ้ะอีแม่ขอจัดการมื้อนี้ ป๊าดพี่น้องจ้ะ
ไป บ่ลาไปหาเลาะเมืองกาฬสินธุ์ไปเยือนถิ่นน้ำดำแดนไดโนเสาร์ชมสายธารเขื่อนน้ำลำปาวเบิ่งความงามวิถีผู้ไทย
คืออยากกิน เพื่อนๆจ้ะ ใส่ขนมจีนจ้ะ
เลาะทำบุญสักการะหลวงพ่อองค์ดำเย็นชุ่มช่ำหลอมรวมดวงใจ
แซ่บคัก
กราบพระธาตุยาคูแล้วไป สักการะพญาชัยสุนทร หักหนอหักหักกาฬสินธุ์งามบ่สิ้นน้ำใจคน เสียงโปงลางเสน่ห์ต้องมนต์ภาพแปลว่าสวยบ่เสื่อม
แซ่บสอน Channel ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายและแฟนๆอันเป็นที่รักของมุกดา จ้าเพื่อนๆจ้าเมื่อนี้อีแม่มุกดาเฮ็ด ตำผ้าขี้ริ้วใส่ขนมจีนมาสู่กินจ้า แล้วก็ มีไอ้ทอดหนังไก่น้ำจ้าทอดหนังไก่หอมดองจ้าผักกับของเฮาก็มีสลัด แล้วก็ radish แล้วก็ แค่นี้ล่ะจ้า บ่มีหยังหลายจ้าสำหรับผักกับของอีแม่มุกดาเนาะจ้าง่ายๆง่ายๆจ้ามื้อนี้ easy easy นะจ้าสำหรับออไมแฟน จ้าเพื่อนๆจ้า ก่อนที่สิไปรับชมคลิปของอีแม่มุกดาขอฝากร้านแน่จ้าร้านน้องสิงโตปลาเผาหาดดอกเกดเขื่อนลำเปาวจังหวัดกาฬสินธุ์จ้าผู้ใดผ่านไปจังหวัดกาฬสินธุ์อย่าลืมแวะไปเที่ยวหาดดอกเกดทะเลอีสาน เด้อจ้า ร้านน้องสิงโตปลาเผาเพิ่นบริการอาหารและเครื่องดื่มจ้าเบอร์โทรติดต่อสอบถาม 0869953283 0869953283 ใครผ่านไปจังหวัดกาฬสินธุ์อย่าลืมแวะไปเที่ยวทะเลอีสานที่หาดดอกเกดเขื่อนลำปาวนะคะเพื่อนๆค่ะ จ้าออไมแฟน ตำผักขี้ริ้วจ้าผักกับผักสลัดจ้า ง่ายๆสบายๆเนาะจ้าเนาะผ้าขี้ริ้วของอีแม่มุกดากะ เป็นตาแซ่บจ้ะน้ำอื่นน้ำลายแล้วจ้ะ จ้าขอซิบแหน่จักหน่อย เพื่อนๆจ้ะ ชิ้นบักใหญ่เลยจ้ะ มุกดา จัดการจ้ะอีแม่ขอจัดการมื้อนี้ ป๊าดพี่น้องจ้ะ คืออยากกิน หนังไก่ทอดจ้ะ ตำผ้าขี้ริ้วจ้ะ ใส่ขนมจีนจ้ะ แซ่บคัก ลูกชายลงมาเมื่อกี้นี่ อาหารของคุณแม่น่ากินจังเลยว่าซั่น ของลูกวันนี้คุณแม่ผัดกะหล่ำ <laughs> ไปสิฮู้ว่าอยากนำเนาะสนอก <laughs> มาซาเปิด limited จ้ะ limited <laughs> มีจำนวนจำกัด บ่สามารถแชร์ได้มื้อนี้ บอกเพิ่นไปว่าบ่สามารถแชร์ได้มื้อนี้ limited ว่าซั่นดอก หอมดองจ้ะ อร่อย ทอดหนังไก่แม่มุกดาสุดยอดจ้ะ คำใหญ่ๆเลยจ้ะ สะใจอ่ะแซ่บหลาย มื้อเช้าแนนไปเข้าป่า กะเก็บเห็ดบ่สะดวกอีกละจ้ะ เขาถ่ายหนังมาจ้ะ แล้วเฮามันว่าเป็นการส่วนตัวเนาะ คนมันพลุกพล่านเนาะจ้ะเนาะ เขาก็ไปถ่ายหม่องเห็ดออกดีซ้ำแหม หม่องถ่ายหนังก็ได้ ไปก็ได้เก็บฉาบฉวยก็เลยฟ้าวออกมามาจ้ะ แบบว่ามุกดาบ่มักแบบคนพลุกพล่านมาจ้ะ หนังไอ้เขาไปใช้ เขาไปเฮ็ดไอ้กองถ่ายหั่น เขาสร้างบักใหญ่เลย คนเป็น 400-500 คนละจ้ะ สำหรับคนในกองถ่ายเขาเนาะ มุกดาเห็นฝนตกก็เลยอยากคล้ายๆว่าอาทิตย์ที่แล้วฝนตกทั้งอาทิตย์เนาะ เพราะว่าต้นหนาวหาเห็ดมันออกซะเนาะ ก็เลยไปมาจ้ะมื้อนี้ไปพ้อกองถ่ายหนังถอย ได้เห็ดอยู่ 7-8 ดอก ก็สิว่าอีนายนี่มาเฮ็ดหยังงมๆเศร้าๆอยู่ในป่าก็สิเขาก็สิแนมเบิ่งกันเนาะจ้ะเนาะ <laughs> ก็เลยถอย สุดยอด เก็บเห็ดมันสนุกอยู่จ้ะ มันเพลิน มันได้ออกกำลังกายไปในตัวเนาะ กรอบกรอบดีจ้ะทอดหนังไก่ ขนพริกลงใส่ว่าซั่นว่าซั่น <laughs> ย่านแต่มันบ่เผ็ด ขนลงใส่เอาใส่เอาพี่น้องจ๋า ออกฮ้อนหูละตอนนี้ ปากก็เริ่มพองละ เผ็ด หนัง ค่ายยักษ์ใหญ่อยู่ ของอันนี้มาจ้ะ ของอะไร บอลิวูด บอลิวูดฟิล์ม อันค่ายเดียวกันกับเขาสร้างเรื่องซูเปอร์แมนนะแม่จ๊ะ บ่แม่นฮอลลีวูดเด้ บอลิวูด บอลลีวูดฟิล์ม ขนลง ขนลงบักเขือเทศก็ได้ อันนี้ <laughs> มันใกล้สิหมดอายุแล้ว <laughs> ใกล้สิหมดอายุก็เฮาก็ต้องรีบกินแล้วจ้ะ ดีก็ถิ่ม เผ็ดจ้ะ ตั้งหลักนะ ตั้งหลักให้ได้ เผ็ดจ้ะ เพื่อนๆจ้า มุกดาอิ่มแล้วเด้อจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้า สำหรับมื้อนี้สาวกาฬสินธุ์ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามรับชม เจอกันคลิปหน้าเนาะจ้า สวัสดีจ้า ป๊าดเพื่อนๆจ้า เกือบหมดจ้ะ เหลือแต่ตอนบักเทศ <laughs> ตอนบักเขือเทศ